คนราศีกรกฎนะครับ กรกฎรวมไปถึงลัคนากรกฎด้วยนะครับ กรกฎนะ ราศีปู <laughs> นะครับ สื่อนำโชคของกรกฎนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับ อย่างแรกเลย ตัวคุณเองนะครับ ตัวคุณเองนะครับ เขาเรียกว่าตนเป็นโชคลาภแห่งตน โดยเฉพาะถ้าเกิดชาวกรกฎคนไหนเนี่ย ได้มีโอกาสได้เดินทาง หรือได้ไปพบเจอผู้คนใหม่ๆ ทำความรู้จักกับบุคคลใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ ถ้ามีสถานการณ์แบบนี้นะ อ่า คุณลองซื้อเลขเกี่ยวกับตัวคุณเอง อะไรที่เป็นของคุณ หรืออาจจะเป็นวันเดือนปีเกิด อาจจะเป็นอายุคุณนะครับ เลขเกี่ยวกับตัวเอง เพราะดาวประจำตัวเป็นราชาโชคนะครับ ดาวประจำตัวเนี่ยเสวยราชาโชคตั้งแต่วันที่ สิบสี่ นะ ถึงวันที่ สิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นเขาย้ายออกวันที่ สิบหก นะ แต่ย้ายตอน สองทุ่มกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยแอบกระซิบนิดนึง ชาวราศีกรกฎเนี่ย คุณสามารถเริ่มที่จะลุ้น เริ่มที่จะเสี่ยงโชคได้เนี่ย เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เลยนะ อ่า สิบสี่ เนี่ย คุณเอาไว้ว่าใครที่แบบมีช่องทางหรืออะไรเงี้ยนะครับ ไปลุ้นที่ไหนก็ตามแต่เรื่องของคุณนะ แล้วแต่นะ อ่า แต่บอกไว้ว่าดาวเนี่ยเขาจะเริ่มทำงานตั้งแต่วันที่ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สามวันนะครับ นะ สามวันแห่งความเฮงนะ <laughs> ได้ลุ้นครับ ลองดูนะฮะ นะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับ สื่อนำโชคครับ อ่า แม่ครับ แล้วก็ญาติผู้หญิงครับ อ่า แน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยดาวจันทร์เองก็แปลว่าแม่ หรือว่าญาติผู้หญิงด้วยนะครับ แล้วก็กรกฎเนี่ย ดาวเจ้าเรือนสุภะก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ย ที่เป็นจุลจักรอยู่ในเรือนโชคลาภ ขยับเดินหน้าในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สุภะแปลว่าพ่อแม่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ อ่า หรือผู้อุปถัมภ์ หรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีบทบาทกับตัวเรา มีบทบาทในเรื่อง อ่า ความดีงามในชีวิต ผลลัพธ์ในชีวิต ลาภผลในชีวิตนะครับ ใครที่มีการ อ่า ไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ขออะไรก็ตาม หรือบนบานศาลกล่าวอะไรแล้วแต่ความเชื่อนะ นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าช่วงนี้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างแรงนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไปนะ ถึงประมาณ สิบสอง พฤษภาคมนะครับ สิบเอ็ด มีนานะครับ ถึง สิบสอง พฤษภา เท่ากับกินเวลาเนี่ยประมาณ สอง เดือนนะครับ สิบเอ็ด มีนานับไปมีนาก็ อ่า สิบเอ็ด เมษา นะ สิบเอ็ด พฤษภานะประมาณสองเดือนนะครับดวงแรงนะดวงแรงแบบแบบไปทางดีนะอ่าแบบว่าอะไรที่แพลนไว้ว่าอยากจะได้มันก็จะได้มีเกณฑ์จะได้ดาวลาภผลในชีวิตเนี่ยเขาเคลื่อนที่ดีดาวแห่งความก้าวหน้าเคลื่อนที่ดีอ่านะครับก็ถือว่าเป็นช่วงทิ้งทวนนะก่อนที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะยกย้ายเข้าเป็นวินาศในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะทิ้งทวนแล้วนะครับก็รีบกอบโกยกันนะอ่าชาวกรกฎนะครับมีอะไรที่ต้องแบบทำต้องอ่าขอความช่วยเหลือจากใครหรือว่าอ่าให้ใครต้องสนับสนุนเนี่ยนะครับรีบทำนะครับอ่าอันนี้เสริมให้ในเรื่องดวงด้วยนะครับ ก็ดูเลขนะครับจากอ่าจริงๆได้ทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับแต่ว่าเน้นไปที่คุณแม่หน่อยเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยเป็นราชาโชคนะครับ อ่าแล้วก็ติ่งอีกนิดนึงก็คือเป็นดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะครับเครื่องรางของขลังต่างๆถ้าได้มาในช่วงนี้ ช่วงตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด นะมีนาคมเป็นต้นไป มีเกณฑ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะครับอ่าประมาณนี้นะครับแนวทางเสริมดวงครับกรกฎอย่างแรกทำเกี่ยวกับน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มธรรมดาครับน้ำดื่มทั่วไป จำนวนลงท้ายด้วยสิบห้าจะเป็นจำนวนสิบห้าหรือมูลค่า ลงท้ายด้วยสิบห้าก็ได้นะครับอย่างที่สองก็คือสังฆทานยาทำบุญด้วยยารักษาโรคโรงพยาบาลสงฆ์หรือพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธนะครับเลขนำโชคสามหมายเลขนะครับราศีกรกฎได้แก่สองเก้าห้านะครับสองเก้าห้า สีนำโชคครับเน้นสีเหลืองแล้วก็สีส้มนั่นเองนะครับ